สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา test สายครับ ตัว HDMI Pcer ครับ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ สี่ เค ความยาว ยี่สิบ เมตรนะครับ ว่าภาพจะออกไหมนะครับ ก่อนส่งมอบลูกค้าครับผม กับ PROJECTOR Acer P หนึ่ง หนึ่งอะไรพี่โล หนึ่งสองหกศูนย์
หนึ่งสาม
หนึ่งสามหกศูนย์ บี ไอ ตัวนี้ครับ
โอ้โหมันไม่ได้ มันต้องแกะเลยต้องแกะ
แกะแล้วค่อยรัดใหม่ก็ได้พี่
มันจะไม่เหมือนเดิม เพราะเราจะใส่กล่องไม่ได้
เพราะว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทดสอบให้ลูกค้าก่อน มาดูกันครับว่าภาพมันจะออกไหมครับ ตอนนี้เปิดเครื่อง Acer ตัวนี้แล้วครับ ว้าว Acer รุ่นนี้จริงๆรองรับ Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อไร้สายได้ แต่งานเพื่องานติดตั้งนะครับ เวลาเราเล่นไฟล์วิดีโอนะครับ เพื่อให้ภาพมัน smooth เราต้องใช้เป็นพวกสายนะครับ สาย HDMI ครับ ดีที่สุดครับ เสียบคอมนะครับ เลือกช่องสัญญาณครับ
มีอะไรเนี่ย โอเค ได้ครับ
อี วี สองสาม
เรียบร้อยครับ
ภาพออกครับ
นี่สีอะไร
จริงๆ ถ้าเราไปร้านคอมทั่วไปนะครับ เขาจะแนะนำให้เราใช้สาย HDMI นะครับ ที่ไม่เกิน สิบ เมตรนะครับ เพื่อคุณภาพของสายสัญญาณนะครับ แต่จริงๆ เราใช้ความยาวที่เยอะกว่านั้นก็ได้นะครับ ก็ตัวอย่างก็คือเราเทสสายตัวนี้ฮะของ Pcer นะครับ ยี่สิบ เมตรนะครับ ภาพออกนะครับ ปกติครับผม ลองกับโปรเจคเตอร์จริงนะครับ ตัวที่ลูกค้าจะใช้งานเลยนะครับ เพราะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ตัวนี้เป็น Acer พี หนึ่งสามหกศูนย์ ดับเบิลยู บี ไอ นะครับ ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย นะครับ หรือว่า ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ นะครับ จาก Acer ครับผม ประกัน สาม ปีครับ
ใช้โหมดวิดีโอสว่างเฉย
ส่วนสายเราก็มีประกันให้เหมือนกันนะครับ สายตัวนี้
เฮ้ยแปลกว่ะ
ทาง Pcer ประกันให้หนึ่งปีนะครับ
ใช้โหมด Presentation แบบ standard แสงออกพอเป็นโหมดกดโหมดวิดีโอแม่งแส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 งไม่สวย
วิดีโอต้องไม่ค่อยออก โหมดวิดีโอ
เนี่ยเนี่ย เอ้า
มันไม่ใช่ไอ้นี่
เนี่ย พอผมเปิดเป็นโหมดเนี่ยเห็นไหม drop ไหม standard เห็นไหม
ไม่สีมันดูนวลตาแบบมันดูนวลตาไงก็เขาปรับให้มันแบบ
present
นวลตาเปล่า
วิดีโอมัน
ดูสบายตาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ มันออกฟ้า
เออมันอม
ออกฟ้าปกติ
ก็ได้มันก็สบายตาป่ะ
ไม่ปกติมันจะต้องสีขาวว่าไว้นี่หรอ
วิดีโอแม่งเสือกสว่างแล้ว ต้องมาเปิด luminescence กว่า
เหรอ
โอ้ dynamic เอา standard เลย standard สว่าง
โอเคครับ ภาพออก
ลอง wireless ไหม
ปกติ เรียบร้อยครับผม แถมครับ แถมลองตัว ถอด HDMI ออกนะครับ เดี๋ยวจะลอง ตัวเชื่อมต่อ Wi-Fi ดูนะครับ Wireless นะครับ Screen Mirroring นะครับ นี้เปิดเลือกช่องสัญญาณมาแล้วครับ แล้วก็ ค้นหา Acer Projector กำลัง Connect แล้วครับ ครับผม
คำว่าเขาต่ำใส่
ก็หลังจากเรากด Windows พี
เอ อ
เค แล้วเราก็เลือก Wireless Projector นะครับ
ก่อนหลังจากผ่านการดีเบตไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยใครที่กลัวว่าเขาทั้งคู่เนี่ยจะออกไปตบไปตีกันหลังรายการเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีคนนะครับผมเออถ่ายรูปมาว่าหลังเวทีเนี่ยเขาได้จับมือกันนะครับผมเออก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้
ภาพก็จะออกมาเลยนะครับผม ก็
ลองคลิปอื่น
อันนี้ต่อจากคอมพิวเตอร์นะครับ ส่งแบบไร้สายมาที่ Projector Acer พี หนึ่งสามหกศูนย์ ดับเบิลยู บี นะครับ
ลองเต็มจอดีกว่า
เล่นวิดีโอนะครับจาก YouTube ภาพก็
เขาทุบทิ้ง
ถือว่า smooth นะครับ
ก็เลยเดินทอมทอมขึ้นไปเที่ยวบนภูเขาทอง
ใช้ได้นะฮะ
ไปเจอไอ้เท้งเพื่อนแท้กำลังยืนตีทอมอยู่วงลูกทุ่ง คุณตาก็ไปทักทายไอ้เท้งเพื่อนแท้พูดจาถากถางตาโมโห
ก็ในกล่องนะครับมี คู่มือใช้แบบรวดเร็วนะครับ มีแบตเตอรี่ มีกระเป๋าให้นะครับ อันนี้ Wi-Fi ครับผม แล้วก็สาย HDMI สั้นนะครับ สายไฟรีโมทให้นะครับ ก็หมดนะครับผม อุปกรณ์ในกล่อง เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ